เดี๋ยวมึงดูมึงดู หายตัว
อ้าวยกไปแล้ว สมัยที่ผมยังเด็ก
หลับ
ตายเลย
โอ้เฮ้ยไม่โดน โอ้ยคอมโบกันเละเลยเว้ยตรงนี้ขออนุญาตลัดคิว
เฮ้ยแช่ว่ะแช่ว่ะ
ตัวเดิมแล้วตัวเดิม เอ้ยตาย
เดี๋ยวว่ะ
เฮ้ยตาย
ป้าพูดมาได้ดุมจัด
หายไปไหนแล้วอ้าว
วะ ไม่ใช่นี่แล้วมึงใครเนี่ย
เฮ้ยใครเตะกู ไป โอ้
ขึ้นแล้วจ้าไม่อยู่แล้ว
ตายตาย